สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook และเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักของดีนะครับ วันนี้จะมาเต้นให้ฟังเพราะว่าเมื่อคืนผิดสัญญานะครับวันนี้จะมาเต้นนะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค
Je veux te voir bouger, vas-y remets tes formes. Suis-moi, tu vas kiffer, pas moyen que tu dormes.
บ๊ายบายฝันดีนะครับ